มาจ้ะเพื่อนๆกินข้าวรอบดึก ใส่ <laughs> ถุงมือ ปลากระป๋องนอร์เวย์ นำเสนอจะนำเสนอ เปิดบัวเลยพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือหยุมเด้อ นี่จ้ะ ก็มีบักพริกหอมสะระแหน่ หอมป้อมหอมแดง ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่มือเนาะจะได้เข้ากันดี หนาวจ้ะพี่น้อง ลาบ ปลากระป๋อง กระสูงสูงรถพี่น้อง พยายามแบบนี้รถจ้ะ มาสวบกันเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับ Bangorn ม่วนซื่นนอร์เวย์ ก็ซื่นแน่ว่าซื่นแน่เนาะพี่น้อง เป็นไดเนาะ ความรู้สึกว่าเจ้าของ คือเมียคักแท้สิไปต่อหรือสิพอซ้ำนี่นะซั่นเด้ก็ YouTube นี่ คือเมียคือล้าแท้พี่น้อง ไหวบ่ ลูกเต้าอีกเทิงเฮ็ดงานอีกเมื่อย สุดๆไปเลยค่ะ เป็นใด คนอื่นๆเพิ่นก็สิสู้สุดๆเนาะเพิ่นจั่งสิไปถึงฝั่งฝัน แต่ว่ารู้สึกว่าแม่บังอรรู้สึกท้อแล้วจ้ะ สิเฮ็ดได้พอส่ำใดเนาะ มันก็หนักอยู่เด้เนาะ เพื่อนๆ รู้สึกว่าเจ้าของบ่เก่งพอคือคนอื่นนะ มื้อนี้ก็แหน่โอ้ไปเว้าเรื่องเศร้าเถอะพี่น้อง มันรู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วมันก็เลยมีเข้ามาแวบนึงว่ามันท้อ ไอ้คิดว่าเราจะหยุดดีบ่เพราะว่ามันกินเวลาส่วนตัวที่เราอยู่กับลูกหรือเราเล่นกับลูกอิหยังแบบนี้ มานั่งแบบว่า เราต้องทุ่มลงไปพี่น้อง ต้องมีเวลาไปหาเพื่อน ต้องมีเวลาตอบกลับข้อความเพื่อนจั่งซี้นะ ถ้าเราบ่เฮ็ดแบบนั้นก็คือว่าเรา จั่งใดอะ บ่มีมารยาทที่ดีในการทำช่องจั่งซี้นะจ๊ะ มันรู้สึกว่ามันต้องใช้เวลาส่วนมากเลยอะอยู่กับการจ้องอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์ แล้วเรามีลูกน้อย ก็เลยบ่รู้ว่าเราควรสิเฮ็ดแบบใดดี มันสับสนนะจ๊ะตอนเนี้ย <laughs> ก็เลยมีคำถามในใจว่า จะไปต่อหรือจะพอส่ำนี้ว่าติ เฮ้ย โอ๊ย ไปเว้าหลายพี่น้องมาสวบ ภายใต้ชุดนี้ก็คือชุดนอนนะคะ อย่าแปลกใจเด้อ ภายใต้เสื้อตัวเนี่ย มา ข้าวเหนียวกระติบน้อยเฮาคือเก่า มาคุยกันโลดพี่น้อง สวดลวดโลดมาเนี่ย น้ำพริก น้ำพริกหนุ่ม เฮ็ดเองพี่น้อง ผัก มะระขี้นก พริก หวานหวานพี่น้อง หมากอันเนี้ย แต่สมัยเป็นเด็กน้อย รู้บ่ พ่อกับแม่เพิ่นบ่ให้คุยเด้อจ้ะ ให้เสียเอานะ ให้จ้ำเอานะ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นกินโปมเนาะ ตักเอา หวานหวาน กินช้างก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่อิ่ม <laughs> มันก็เหลืออยู่เด้เนาะ เหลือผัก เหลือแคบหมู แต่ว่าปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องเกลี้ยงไม่ลิ้น บักแตงก็เหลือ ผักอันกินี่กินี่ก็เหลือ <laughs> เฮ้อ มื้อนี้ก็แค่อยากมาระบายนะพี่น้อง มันเป็นจั่งใด มันแบบว่านะ มันก็คือแบบว่ามันกันทั้งเหนื่อยนะพี่น้อง เงินในบัญชีเหลือหน่อยก็เริ่มคิดมาก ธรรมดาแม่ Bangorn มีอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือเฮ็ดแนวกินขาย แต่พออันเจ้าของเปลี่ยนมาเฮ็ด YouTube แม่นบ่พี่น้อง ก็บ่มีเวลาตามออเดอร์ หรือว่าเฮาก็เฮ็ดงานประจำนำจั่งซี้นะ ถ้าเฮาสิมา แล้วมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่บ่ได้เฮ็ดแนวกินก็คือ เพราะว่ากลิ่นมันแรงนะ ธรรมดาเฮ็ดปลาร้าสับขายแม่นบ่จ้ะ เวลาลูกอยู่ เฮาก็บ่สามารถสิเฮ็ดได้ ช่วงนี้ก็คือ เวรเลี้ยงลูกก็บ่คงที่พี่น้อง บ่มีเวลา ลูกก็อยู่นำตลอด นั่นแหละจ้ะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเฮาบ่ค่อย มันจั่งใด พลังเฮาบ่พอ ก็เลยคิดสับสนว่าจะหยุดดีบ่กับ YouTube <sighs> แต่คนเห็นคนอื่นเขาก็สู้เก่งมากเลยนะจ๊ะ ทุกคนเห็นอยู่เพื่อนๆ ที่เฮาได้พูดคุยทักทายกันมานะ ความรู้สึกว่าทุกคนนี่อยากจะยกนิ้วโป้งให้เลยจ้ะ หลายๆ ช่องที่แม่ Bangorn ชื่นชมนะ รู้สึกว่าความอดทนของเพิ่นนี่สุดยอดอีหลี เอ้ย ก็ระบายเล็กๆ น้อยๆ พี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า บ่มีหยังหลาย บายบาย แฮปปี้